ในสมัยตอนที่อัด Plants vs Zombies คลิปมันสั้นมากๆ แต่นั่นทำให้คลิปมันลงไว เลยจะกลับไปลองตัดอย่างนั้นดูไม่รู้จะ work หรือเปล่านะ เปิดด่านมามันไม่มีอะไรมากมันแค่ย้อนอดีตเฉย โอเค คราวนี้เปิดด่านมาจริงๆละ ซึ่งมันน่าจะนานพอไป มันน่าได้พูดเกี่ยวกับแผนที่ดวงจันทร์ซึ่งเราต้องรวบรวมมาให้ทั้งหมดเพื่อที่จะรวบรวมมิติที่ราชาสร้างขึ้นเพื่ออะไรสักอย่างแหละ หลังจากนั้นก็ปวดหัวกับปริศนาอีกสักพักใหญ่เลย ซึ่งก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ โอ้ย งงตั้งนาน เฮ้ย ไอ้นั่นมันคงจะกระโดดหลบไม่ได้ใช่ไหม แล้วพอจัดการหนูท่อกับสลามสักพักนึงก็เจอกับสลามย้าย
โอ้บอสเหรอข้าเจอซะบ่อยเลยงี้
มันก็แค่สลามเวอร์ชันหนาขึ้น แต่คิดไปคิดมามันไม่เก่งอะไรก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี และหลังจากนั้นก็ปริศนาซึ่งข้ามๆเถอะ และหลังจากนั้นก็จัดการหนูท่อข้างทางซึ่งความจริงกระดูกควรจะเก่งกว่านะแต่ทำไมหนูเก่งกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนั้นก็เจอหนูท่อที่เก่งขึ้นมาแต่ก็มันก็ไม่ได้ขนามือหรอก โอ้ยเงี้ยโอ้แล้วปลาก็ติดกำแพง ไม่ใช่ปลาติดกำแพงปลาใส่กำแพง หลังจากนั้นก็เจอบอสกับหนูที่เก่งขึ้นนิดหน่อยซึ่งมันก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถ และหลังจากที่ผ่านตรงนั้นไปได้ก็เจอกับหนูที่เก่งขึ้น อีกแล้วเหรอวะ What the และหลังจากนั้นก็เจอปริศนาอีกรอบ ว้าว แค่ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งสีก็เปลี่ยนได้เลยเอาล่ะเนี่ยดูซิมันจะมีอะไรข้างบนไหมเนี่ยไม่มี มันดูเหมือนจะเป็น boss fight เลยล่ะ หนูยักษ์เหรอ มันไม่ใช่หนูมันตัวอะไรวะนะ โฮลา เฟสแรกปามีดไม่กี่ทีมันก็ตายละ ส่วนการต่อสู้ในรอบสองเหมือนรอบแรกไปแค่ก็ต้องกระโดดหลบ ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น หลังจากนั้นก็จบด่านคลิปนี้มีเท่านี้แหละบายจ้ากูทำให้คลิป13นาทีกันเป็น2นาทีได้กูไม่โคตรเก่งเลย